เชียร์ ฑิฆัมพร ประกาศข่าวดี เผยภาพอัลตราซาวด์เรียกได้ว่าทำเอาตกใจกันเป็นแถว เมื่อวันที่ 24 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2566 นางเอกดัง เชียร์ ฑิฆัมพร โพสต์ภาพอัลตราซาวด์ทารกน้อยในครรภ์พร้อมแคปชั่นทำเอาฮือฮาว่า ประกาศข่าวดี พร้อมเว้นวรรคระยะห่างข้อความในโพสต์ทำเอาลุ้นกันทั้งโซเชียล ก่อนจะเขียนข้อความเฉลยว่า หลานเข้ามาแล้ววกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมอย่าเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาวูดดี้ถึงกับตกใจ ก่อนที่เสนาลิงจะเข้ามาถามว่า เว้นวรรคยาวทำไม ต่อมาสาวเชียร์ก็ได้โพสต์คลิประบุอีกว่า สืบเนื่องโพสต์ที่แล้ว จุดปิลิงแอสเซนอขีดล่างลิงถึงกับยินดีว่าอีเตี้ยยยเบอร์น่ารักกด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 ขณะที่มีคอมเมนต์กันรัวๆว่า เอาจริงนี่ก็เกือบแล้ว ดีนะกดเลื่อนลงมาอ่านก่อน ก็ตกใจกันทั่วประเทศอาเจ เกือบยินดีไปกับเชียร์และนาดีที่เลื่อนลงมา เว้นวรรคอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมากเชียน